สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้อาจารย์วินนะคะ หรือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิจิตราหลวงอินนะคะ ก็ได้มีโอกาสมาแนะนำหลักสูตรนะคะ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตเทคโนโลยีชีวภาพและธุรกิจชีวภาพนะคะ จุดเด่นของหลักสูตรของเรานะคะ คือเน้นทักษะการทำวิจัย หรือประสบการณ์วิจัยจริงทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพ และก็สามารถที่จะนำผลิตภัณฑ์ ที่ผลิตได้นะคะ ไปต่อยอดเชิงพาณิชย์นะคะ ด้วยทักษะความรู้ทางธุรกิจชีวภาพ หลักสูตรของเรามีอาจารย์ที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญหลากหลายด้านนะคะ เช่นการเกษตร อาหาร เครื่องสำอาง ยา สิ่งแวดล้อม และพลังงานเป็นต้น หลักสูตรของเรานะคะ เปิดรับผู้สมัครที่จบปริญญาตรีทุกสาขาวิชา ส่วนการเรียนการสอนภาคบรรยายเราก็จะเรียนทางออนไลน์ ส่วนภาคปฏิบัติเราก็จะเรียนออนไซต์นะคะ ในเวลาที่นิสิตสะดวกนะคะ และเราก็มีทริปศึกษาดูงานที่โรงงานอุตสาหกรรม และสถาบันการวิจัยภายในประเทศด้วยค่ะ ค่ะ เมื่อนิสิตจบการศึกษานะคะ สามารถประกอบอาชีพ คุณครู อาจารย์ นักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย ผู้เชี่ยวชาญ หรือที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์ หรือผู้ประกอบการได้ค่ะ Research Area นะคะ ที่อาจารย์ที่ปรึกษาของเรามีความเชี่ยวชาญ เช่น ด้านการเกษตร การแปรรูปผักอีสานนะคะ การขยายพันธุ์พืชเศรษฐกิจด้วยเทคนิคเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ด้านอาหาร เช่น การพัฒนาโยเกิร์ตกาบาสูงด้วยโปรไบโอติก ด้านเครื่องสำอาง เช่น การแปรรูปถั่งเช่า ให้เป็นซีรั่ม ให้ผิวขาว ด้านการแพทย์ การศึกษาฤทธิ์ต้านมะเร็งของสมุนไพรไทย ด้านพลังงาน การแปลงชีวมวลเป็นพลังงานทางเลือก ด้านสิ่งแวดล้อม การบำบัดน้ำเสียด้วยจุลินทรีย์เป็นต้น สำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครเข้าศึกษา หลักสูตรของเรามี สาม แผนนะคะ คือกหนึ่ง กสอง และแผนข กหนึ่ง จะเน้นการวิจัยเข้มข้น ผู้สมัครต้องมีผลงานตีพิมพ์ฐาน ที ซี ไอ นะคะ เกรดปริญญาตรีไม่ต่ำกว่า สองจุดห้าศูนย์ แผนกสอง เน้นการวิจัยและเรียนวิชาไปด้วยนะคะ เกรดปริญญาตรีไม่ต่ำกว่า สองจุดห้าศูนย์ ส่วนแผนขอคือเน้นการค้นคว้าอิสระและเรียนวิชาไปด้วยนะคะ เกรดปอตรีไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ ค่ะ เกณฑ์การจบการศึกษานะคะ เกรดไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ และเรียนไม่น้อยกว่า สามสิบหก หน่วยกิต ผ่านการสอบป้องกันวิทยานิพนธ์ มีผลงานตีพิมพ์อย่างน้อยใน Proceeding ระดับนานาชาติ สอบผ่านภาษาอังกฤษที่มมสจัดขึ้น ส่วนแผนขอนั้นต้องสอบผ่านการสอบประมวลความรู้ด้วยนะคะ ส่วนค่าเทอมนะคะ ระบบในเวลาราชการ สองหมื่น บาทต่อเทอมค่ะ ทั้งหลักสูตร สี่ เทอมคือ แปดหมื่น บาทนะคะ ส่วนระบบนอกเวลาราชการนะคะ ราคา สองหมื่นสองพัน บาทต่อเทอมนะคะ รวมทั้งหลักสูตรนะคะ คือใช้ทั้งหมดนะคะ แปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รายวิชาในหลักสูตรนะคะ มีวิชาบังคับ สี่ วิชา เพื่อช่วยในการปรับพื้นนะคะสำหรับนิสิตที่ไม่มีพื้นฐานทางเทคโนโลยีชีวภาพ ส่วนวิชาเลือกเรามีให้เลือกถึง สี่สิบ รายวิชานะคะ ทั้งในหมวดหมู่ของเครื่องดื่มอาหาร การเกษตรนะคะ ธุรกิจชีวภาพ สิ่งแวดล้อมนะคะ และก็พลังงาน ผลงานเด่นของอาจารย์นะคะ เช่น anti cancer ฤทธิ์ต้านมะเร็งนะคะ ของสมุนไพรไทย antioxidant จากเม่าหลวง ถั่งเช่าสีทอง การผลิตวัคซีนและ adjuvant ในปลา tissue culture นะคะ ขยายพันธุ์ไม้ด่าง biocontrol การใช้ชีววิธีในการควบคุมศัตรูพืช functional food product และ solution plasma technology เป็นต้น ทุนวิจัยนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากคณะเทคโนโลยีนะคะ มหาลัยมหาสารคาม แล้วก็วชนะคะ ที่ Advisor ได้รับทุนมานะคะ แล้วก็มีเครือข่ายความร่วมมือทางการวิจัยในต่างประเทศด้วย เช่น มาเลเซีย อินเดีย อเมริกา จีน เป็นต้น และในประเทศก็มีสถาบันวิจัย และก็มหาวิทยาลัยต่างๆ ร่วมด้วยค่ะ และ Facility นะคะ เรามีห้องยีนนะคะ ห้องเพาะเลี้ยงเซลล์มะเร็ง ห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะคะ ห้องถังหมักนะคะ ห้องพลาสมาเทคโนโลยี มีการผลิตผลิตภัณฑ์ออกมานะคะทั้งในรูปแบบของเครื่องสำอางนะคะ เครื่องดื่ม อาหารนะคะ เป็นต้น และเราก็มีการแสดงนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้ในงานแสดงสินค้าต่างๆนะคะ ในระดับประเทศด้วยนะคะ อาจารย์ของเรานะคะ มีความเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญหลากหลายด้านมากนะคะ ถ้านิสิตสนใจก็สมัครเข้ามาเป็นครอบครัวนะคะ เทคโนโลยีชีวภาพด้วยกันเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ